สวัสดีครับ ก่อนจะรักษาเคสที่ซับซ้อนและยากสำหรับเคสนี้เนี่ยคนไข้เนี่ยมีคำถามพิเศษที่ทุกคนก็ต้องถามหมอทุกเคสเหมือนกันหมดเลย วันนี้พี่โจอยากถามว่าอะไรครับผมพี่โจ
อยากจะรบกวนสอบถามคุณหมอว่าที่เราเห็นการฉีดรักษาเส้นเลือดขอดแล้วเส้นมันหายไปเลยนั่นมันคืออะไรครับ
อ่า ก็หลักๆก็คือยาฉีดเนาะในบรรดาการรักษาเส้นเลือดขอดโดยที่ไม่ผ่าตัดจะมีแค่ผ่ากับไม่ผ่าแล้วทีนี้ผ่าเนี่ยก็คือต้องไปประเมินกับคุณหมอ
ฮะ ครับ
ศัลยกรรมหลอดเลือดนะครับซึ่งมักจะเป็น C3 ขึ้นไป ทีนี้ใน C1 C2 เนี่ยเลเซอร์สำหรับผมเนี่ยคิดว่าดีที่สุดนะครับส่วนถ้าไม่อยากเลเซอร์ก็จะมีฉีด
อืม
ฉีดก็จะมี2ตัวคือฉีดน้ำเกลือกับฉีดโฟมนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ย ในการฉีดทั้งหมดเนี่ยมันจะประกอบด้วยสารประมาณ3ชนิดนะครับ
อืม
ข้อแรกเนี่ยเขาเรียกว่า detergent นะครับ sclerosant นะครับก็คือสารที่ทำให้ฉีดให้หลอดเลือดเนี่ยฉีดแล้วมันตีบนะครับ
โอ้ครับ
อันที่2คือฉีดเพื่อเป็น chemical irritant ก็คือฉีดให้มัน ระคายเคืองแล้วก็ตีบลงนะครับ3ก็คือฉีดเพื่อทำเป็น
อืม
hyperosmotic agent ก็คือฉีดให้มันอุดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยคือการฉีดแต่ว่า
โอ้ครับ
ถ้าเป็นเส้นเล็กเนี่ยเราชอบฉีดน้ำเกลือกันก็จะเป็นเรียกว่า sclerotherapy แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นใหญ่เนี่ยก็ฉีดโฟมมากขึ้นเพราะให้มันอุดตัน concept ของการฉีดทั้งหมดก็คือเราคิดภาพสายน้ำที่มัน ขังแล้วแห้งขอดนะครับ
ครับ
เราจะไปอุดเขาเนี่ยให้มันตันเฉพาะส่วนต้นและส่วนปลายเนี่ยตีบขาดน้ำไปแต่ประเด็นคือพอส่วนต้นเนี่ยเขาอุดแล้วส่วนปลายมันตีบเนี่ยส่วนต้นเนี่ยมันก็จะวิ่งมาก็ทนใหม่ก็จะเกิดเส้นเลือดขอดที่ปูดใหม่ในอีกประมาณสัก6เดือน
อืม ครับ
1-2 ปีข้างหน้าได้ก็จะมีแขนงใหม่อันที่2คือหลอดเลือดเนี่ยมันเหมือนกับรากไม้เราไปอุดทั้งแขนงเนี่ย
อืม
สักพักหนึ่งมันจะไหลกลับไปสู่แขนงต้นตอแล้วก็แขนงใหม่ที่งอกได้อีกนะครับแต่ว่าการฉีดก็ยังมีมาตรฐานอยู่หมายความว่ามันก็เป็นยานะครับแต่ก็จะมีข้อห้ามอยู่ในการฉีดเลยก็คือว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่า คนไข้นะครับมีภาวะตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่อันนี้ห้ามฉีดนะครับข้อที่2เลยคือคนที่เดินไม่ได้นะครับอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นนะครับเกิดลิ่มเลือดอุดตันในเส้นใหม่หรือเส้นที่มันใหญ่เกินไปแล้วมีโรคที่เสี่ยงในการเกิด
อืม
ลิ่มเลือดอุดตันอย่างของพี่โจ้เนี่ยเป็นโรคที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
แล้วเราไปฉีดอีกก็เสี่ยงลิ่มเลือดอุดตันอีกซึ่งก็ความเสี่ยงนะครับข้อ3เลยคือแพ้ยา
โอ้โห ครับ
ต้องบอกว่ายาทุกตัวเนี่ยแม้กระทั่งยารักษาโรคเนี่ยยังใช้อยู่แต่ก็มีสิทธิ์แพ้ไอตอนแพ้เนี่ย ปริมาณที่ฉีดค่อนข้างเยอะยิ่งฉีดเยอะก็ยิ่งเสี่ยงถึงชีวิตเวลาแพ้เนี่ยเราออกข่าวแพ้ยาเนี่ยบางทีถึงชีวิตเร็วมากนะครับภายในหลัก3นาที
อืม โอ้โห
ถ้าเกิดว่าหลอดลมเราบวมหรือว่า ปอดเราหายใจไม่ได้เนี่ยมัน
ครับ
ขาดอากาศแล้วมันถึงชีวิตเลยนะครับ
อืม
สุดท้ายเลยคือข้อ5คนไข้ที่มีผิวหนังติดเชื้อง่ายถ้าติดเชื้อแล้วห้ามฉีดแต่ ถ้าคนไข้อายุเยอะมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานซะหน่อยเช่น
อือฮึ
โรคไตโรคตับหรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่น
อือฮึ
SLE หรือว่า กินยาที่กดภูมิอยู่ตรงนี้พอเราฉีดเยอะๆเนี่ยต้องมีแผล
ครับ
พอแผลเยอะก็เสี่ยงติดเชื้อแล้วถ้าติดเชื้อก็กระแสเลือดก็เสี่ยงนะครับ
โอ้ ครับ
สุดท้ายเลยคือพอเส้นมันใหญ่ก็ต้องใช้ยาที่เข้มข้นเยอะยาเข้มๆเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ไหม้แค่หลอดเลือดมันไหม้ทั้ง เนื้อเยื่อข้างๆมันไหม้ทั้งผิวและอาจจะเสียหายความเป็นความพิการหดรั้งถาวรได้
โอ้โฮ ครับ
สุดท้ายเลยคือแพ้ยาซึ่งตรงเนี้ย มันไม่สามารถ รับประกันได้ทุกเคสถ้าเกิดก็ต้องรีบแก้ไขอย่าง
อืม โอ้
ทันทีแล้วก็รวดเร็วแล้วบางทีต้องส่งต่อนะครับเคสแพ้ยานี่น่ากลัวแล้วก็แต่ถามว่าทำไมยังมีอยู่ก็ยังเป็นยาอยู่นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ อืม
นวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัยเหมือนกันนะครับที่ไม่ต้องพักฟื้นและไม่มีแผลและไม่ต้องแพ้ยาและไม่สนใจเรื่องโรคประจำตัวก็คือเลเซอร์ก็เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือก
โอ้โฮ
เนาะวันนี้ตอบคำถามไหม
โอ้ดีใจมากเลยครับงั้นผมเลือกถูกแล้วคุณหมอครับต้องขอบพระคุณมากเลยครับ
ก็อันนี้เป็นขาคนไข้จริงนะครับก่อนจะยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ทุกเคสเนี่ย มีคำถามคล้ายๆกันหลักๆคือความปลอดภัยนะครับประสิทธิภาพและก็มาตรฐานนะครับซึ่งทุกเคสเนี่ยเรามีสิทธิ์ตัดสินใจเรามีสิทธิ์รับข้อมูลก่อนและที่สำคัญเลยคือเรามีร่างกายเราที่เราต้องใช้ต่อนะครับไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจบฉีดแล้วต้องใช้ชีวิตต่อไม่ใช่ฉีดแล้วมีปัญหานะครับก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ